แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F d o p คนหนึ่งคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับ <laughs> โอ้กูเป็นโรคอะไรกูไม่รู้นะฮะวันนี้นะครับผมปืนที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือเจ้าตัวปืน AK นั่นเองแต่ว่าผมไปเห็นหลายๆคนนะครับที่แบบเขาเก่งๆอ่ะเขาเล่น Tactical Scope เขาใส่ Tactical Scope กันผมก็เอ๊ะ มันดีเหรอว่าเราเล่น AK เราก็ใส่ Red Dot ตลอดนึกออกปะวันนี้นะผมก็เลยลองเอา AK ใส่ Tactical Scope มาเล่นดูแล้วมาดูกันว่ามันจะเล่นได้หรือไม่หรือว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่านะฮะคนอื่นเขาเล่นกันได้นะทำไมผมจะเล่นไม่ได้ก็ต้องลองดูกันนะครับผมวันนี้โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มก่อนละกันนะครับผมโอเคนะฮะตอนนี้ก็ ฟาร์มมาได้จังหวะนึงเอ้ยโอ้โหเพื่อนเริ่มบวกกันแล้วอ่ะเอ้ยโอเคมาดิครับน้องอยู่ไหนจ้าได้เอ้ยไปไหนแล้วจ้า อยู่นี่งั้นพี่ขอยิงเอ้ยเดี๋ยวทำไมเอ้ยเอาผมกดยิงไม่ออกฮัลโหลเดี๋ยว <laughs> กูตายไม่นะโอ้โหเกือบโอ้โห ผมเกือบตายครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ ผมจะยิงศัตรูแต่ว่าทีเนี้ยนิ้วผมอ่ะมันมีเล็บ <laughs> เนื้อนิ้วชี้ผมมันไม่ไปโดนจอ เล็บมันไปโดน <laughs> ใครที่มีเล็บก็น่าจะรู้นะว่ามันเป็นยังไงนะแต่ผมตัดตลอดแต่ครั้งนี้แค่แบบยังไม่ได้ตัดนะฮะ <laughs> หลังจากเกมนี้กูต้องไปตัดไม่ใช่ตัดนิ้วไอ้เหี้ยจะพูดว่าตัดนิ้วนะฮะตัดเล็บทิ้งเฉยๆนะครับผม โอเค <laughs> โอ้โหเซ็งมากเลยนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับพักหลังๆเนี้ยผมดูตัวเองเวลานั่งตัดคลิปนั่งอะไรเงี้ยผมดูตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าตัวเองเล่นโง่ลงเยอะมากๆนะครับประมาณแบบลดลงไปจากเก่าประมาณแบบสัก 60% ได้เลยคือผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยแหละครับคือผมช่วงนี้ผมยอมรับผมติดเกมใน Roblox <laughs> ผมมาเล่นเกมใน Roblox นะคือเกมอื่นผมไม่ได้เล่นเลยผมเล่นใน Roblox อย่างเดียวนะครับผมใครที่เล่น Roblox มั่งก็คือมันเป็นเกมที่แบบอารมณ์ภาพเหมือนภาพมันยังไงดีภาพมันการ์ตูนดีผมชอบมันน่ารักนะครับโอเคเอ้ย มาดิวะ ผมว่ามันน่ารำคาญเกินไปแล้วนะมานี่ดิกูรำคาญมึงนานแล้วกูรำคาญมึงนานแล้วนะ ยังไงขออีกนัดหนึ่งขออีกนัดหนึ่งเฮ้ยเอา อ๋อมันเป็นจรวดติดตามโอ้ตาย <laughs> ซ่านักหรือซ่านักก็ตายไปซะหนู นะฮะโอเค ผมจะพยายามนะครับทำตัวเองให้กลับมาเล่นให้ได้นะครับก็ไม่รู้เดี๋ยวนะทำไมเสียงติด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 มันค้างอ่ะ ทำไมเสียงไอ้ที่ล็อกฮอมันค้างติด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 แล้วผมจะทำไงดีลองยิงดิโอเคหายไหม ไม่หายอ่ะ <laughs> มันติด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 อ่ะผมทำไงดีอ่ะ ช่างมันแล้วกันนะทุกคนอาจจะได้ยินเสียงมันอยู่นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะได้ยินเสียงมันจบเกมเลยหรือเปล่านะครับผม โอเคบินไปช่วยเพื่อนก่อนอันนี้ผมกดมาคนเดียวนะครับคือแบบหน้าล็อบบี้แล้วก็กดมาคนเดียวเลยอ่ะนะครับสุ่มเอาเอ้ยนี่ไงมีคนอยู่ผมชาร์จเลยแล้วกันชาร์จปิ่งป่องแปะนี่ไงนี่ไงละเอ้ยผมเกือบตุยนะกูโง่หลายรอบนะ <laughs> คือจังหวะผมหลายๆอย่างคือการยิงอ่ะมันปกติครับเพราะว่าผมยิงจนชินแล้วผมเล่นทุกวันมันเลยชินแต่ไม่ว่าจะเป็นการหลบการเข้าหาศัตรูอะไรผมโง่ลงเยอะมากๆเลยนะครับคือ มันไม่ค่อยทันใครแล้วสมัยนี้ <laughs> ผมไม่ได้เล่นแบบจริงๆจังๆมาประมาณแบบหลายเดือนแล้วนะครับก็ อาจจะกลับมาช่วงนี้อาจจะกลับมาวอร์มมือให้บ่อยขึ้นนะครับเพราะ ใครที่อยู่แคนผมก็จะรู้ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นดึกๆเลยนะปกติผมก็จะเล่นเช้ามั่งดึกมั่งนะฮะคือวันหนึ่งหลายเวลาแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือผมเล่นวันละไม่ถึงชั่วโมงอ่ะผมพูดได้เลยนะครับคือได้เกมแล้วก็ออกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแต่ มึงจะไปไหนวะกูพูดอยู่เนี่ยฮะอุ้ยก่อแตกนะก่อแตกนะโดนฮาเดสไปก่อแตกนะ <laughs> วันนี้ผมเล่นตั้งใจเป็นรีไวท์นะครับ ก็เพราะว่ารีไวท์มันช่วงนี้เห็นคนเขาเล่นเยอะผมไปดูพี่โอ๊ด้วยแหละนะฮะก็เลยแบบติดแกมานะ <laughs> ช่วงนี้ดูแกเยอะนะพี่โอด็อกกี้นะผมดูแกมาผมก็เลยติดรีไวท์มาก็ลองเอามาเล่นมั่งสำหรับผมผมไม่เข้ามือนะ เล่นก็ไม่เข้ามือนะครับคนอื่นเล่นโหดแต่ผมเล่นกาก <laughs> โอเคมันอยู่ไหนวะเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่วิ่ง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  วิ่งสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะเอ้ยนี่ไงเอ้ยผมเข้าบ้านทำไม โอเคมาดิครับ วิ่งไปไหนเอ้ยเข้าไปในบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้เดี๋ยวกูงงอะไรของกูเนี่ยโอ้บอกแล้วกูเล่นโง่ <laughs> นี่ไงไปไหนอะน้องเอ้ยอ๋อไม่มีเกาะด้วยเหรอเขาไม่มีเกาะน่าจะไม่มีเกาะเพราะเขาตายง่ายมากเลยนะครับแต่ว่ายังไม่หมดนะครับมีคนขับรถมีคนยิงกันอยู่แถวแม่น้ำซ้ายบนนั้นนะฮะ โอเค ของง้างระเบิดเลยผมได้ยินเสียงรถมึงไม่ไปไหนสักทีใช่ไหมงั้นก็เอาระเบิดกูไปกินซะนี่ไงตุ้มมีอีกตัวนะครับ มีอีกตัวไหม ผมมันมีอีกครับมี โอเคผมไม่รู้จังหวะเลยตอนนี้รีไวท์ก็เล่นไม่เป็นนะเอ้ย โอเคมีคนอยู่ในบ้านซ้ายตัวอุ้ยยังไงอะโอ้โหลนแล้วลนแล้วตอนนี้โอ้โหหัวแตกไปมีคนอยู่ในบ้านอีกตัวหนึ่งนะครับผมได้ยินเสียงเติมเกาะแล้วก็เห็นตัวเขาด้วยเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้มันนั่งแอบอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับนี่ไงละจ้าเอ๋ตัวเอง ตายไปดิเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเสียงตีนอยู่ข้างนอก แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนแต่เพื่อนเราหายไปไหนวะเนี่ยเพื่อนเราตายอย่างเดียวเลยเอ้ยนี่ไงนี่ไงมาดิก็มาดิขุยก็มาดิขุยมาดิครับ ขอพี่แจมหน่อยแล้วกันขอเอ้าอยู่ไหนโอ้โห มาดิครับนึกว่าพี่ไม่เห็นเองเหรอนะฮะ โอเคหมดยังโอ้ ยเดี๋ยวเติมก่อนไม่พร้อมไม่พร้อมโอ้ยโอเดนด้วยโอเดนเพื่อนเราตายอีกแล้วนะครับเบอร์หนึ่งลงไปเป็นขี้อีกแล้วนะครับ เอ็งจะไปไหนจ๊ะเอ็งจะไปไหนจ๊ะไปไหนระเบิดไหมระเบิดไหมระเบิดไหมระเบิด ไม่ระเบิดนะฮะโอเคช่างมัน <laughs> ปล่อยไปนะครับใครที่อยากจะเล่นกับผมโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก <laughs> หลังพักหลังๆนี้เอา ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะว่าผมห่างหายกับการเล่นเยอะๆไปนานแล้วคือเล่นทุกวันก็จริงใช่ไหมแต่ว่าก็ห่างหายกับการเล่นไป แบบจริงๆจังๆไปค่อนข้างจะนานนะครับแต่ว่าข้างหน้ามีตัว กูจะพูดอ่ะมึงจะมาทำไมเนี่ยฮะงั้นขอยิงก่อนเลยละกันขอยิงก่อนเลยละกันแล้วค่อยพูดทีเดียว โอเคตอนนี้ อยู่ไหนจ้าเอ้ยนั่นไงจ้าเอ๋ตัวเอง มานี่สิมานี่สิธรรมะกระตุกจิตกระชากใจมาหน่อยโอ้โหเพื่อนผมตายหมดเลยอ่ะ โอ้โห เบอร์4เหลือรอดคนเดียวนะฮะโอเคไม่เป็นไร เราถือว่าเราเป็นฮีโร่ อยู่เลยจ้าเอ้ยหลังต้นไม้หลังต้นมุ้ยโอ้เดี๋ยวตรงสะพาน โอ้ยเล่นแรงนะเดี๋ยวฟ้องตำรวจนะเล่นแรงเกินไปอ่ะแจ้งความจับนะครับ แจ้งความจับนะครับมาดิครับก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิโอ้ยโอ้ยแฟลชโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยย้อนกลับก่อนเลยเดี๋ยวกูตายนะครับ ไม่เป็นไรฮะเล่นนอกวงได้ตอนนี้วงยังเบาอยู่นะครับผมคิดว่าน่าจะยังเล่นได้อยู่ นะครับ โอเคยังไงดีมีรถซ้ายด้วยอ๋อฮะ โอเคผมปาควันออกไปก่อนดีกว่าครับปิดมุมสักนิดนึงนะเพราะว่ามีรถซ้ายด้วยนะครับมันต้องปิดมุมไหนสักมุมนึงก่อนเพราะว่าฝั่งข้างหน้าก็มีตัวอยู่นี่ไงนี่ไงกูบอกไว้แล้วกูบอกไว้แล้วนี่ไงล่ะครับ มาดิครับขอสเก็ตออกก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าเราเจ็บแล้วนะครับแต่ว่ามีตัวอยู่แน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 ่100 ล้าน%นี่ไงล่ะนี่ ไง ที่เรียโอ้โหเพื่อนกูตายหมดอีกแล้วเพื่อนกู โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เจ็บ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 โอ้ยเราไม่กดลงไม่ได้ เดี๋ยวโอ้ยข้างหลังโอ้ยมันตามมามันตามมันตามเอาดิมาดิเอ้ยเปลี่ยนแม็กไม่ได้เอ้าอ๋อต้องอยู่นิ่งๆโอเค <laughs> ไอเราก็ไม่เคยเล่นในน้ำเราไม่มีประสบการณ์เล่นในน้ำโอ้โหต้องเปลี่ยนแม็ก ต้องอยู่นิ่งๆอ่ะโอ้โหเซ็งเลยโอเคเดี๋ยวผมไปเก็บเพื่อนก่อนตรงนี้น่าจะโล่งแล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ขอบวงคนเขาก็น่าจะเข้าวงกันไปหมดแล้วนะครับ ผมขอพูดต่ออีกหน่อยนะจะเอาให้จบๆไปเลยนะเพราะว่าคืออย่างที่บอกเกริ่นไปนะครับขอพูดซ้ำอีกรอบนึงเผื่อใครๆลืมนะก็คือผมไม่ค่อยได้เล่นใช่ไหมช่วงเนี้ยแต่ผมมีแผนในหัวว่าผมจะกลับมาเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเล่นกลับมาฝึกฝีมืออ่ะเล่นจริงๆจังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่เข้าแคนผมอยากเข้าแคนผมก็เข้าขอเข้ามาได้นะครับขอแค่เคย legend อย่างน้อย3ครั้งมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น BR หรือ MP นะครับขอเข้ามาได้เลยนะครับผมโอนี้นะครับเดอะดาร์กโอนี้ยินดีต้อนรับนั่นเองนะครับผมเปลี่ยนชื่อภายใน3วันนะฮะก็สามารถที่จะเล่นกับผมได้บ่อยขึ้นเพราะว่าพักหลังๆนี้ผมจะ ต่อจากนี้ไปนะจะพยายามเล่นให้บ่อยขึ้นนั่นเองนะเพราะว่าผมติด Roblox มากๆเลย <laughs> ผมไปติด Roblox นะโอเคนะครับใครที่อยู่ใน clan อยู่แล้วก็สามารถชวนผมเล่นได้นะครับผมโอเค ข้างหน้าหวัดดีครับนี่ไงนี่ไงเองเคยเห็นเปล่าว่าพี่อ่ะมี AK ติด Tactical Scope ด้วยนะฮะ โอเค ก็ถือว่าโอเคนะ Tactical Scope นะผมคุมได้แต่ ผมว่าสำหรับตัวผมเองไม่ work เพราะผมไม่ได้เป็นคนเล่นระยะไกล นะครับ มันต้องดูด้วยนะครับว่า ตัวของท่านเองนะครับ ตัวของท่านผู้ชมเองเนี่ย เล่นระยะไหน เป็นคนเล่นระยะใกล้ เป็นคน หาระยะไกลเอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นแล้ว เป็นคนหาระยะไกลเก่งหรือเปล่านู่นนี่น่ะคือต้องรู้ตัวผมส่วนตัวผมเองคือ ผมถนัด SMG อะไรพวกนี้เนาะ นะครับ ก็จะไม่ค่อยเหมาะกับ scope ไกลๆสักเท่าไหร่นะนี่ไงนี่ไงเห็นไหมว่าผม เกราะแตกนะ คุมได้นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ฆ่าทั้งหมด 13 ตัวแล้ว โอ้โห มันกันเลยทีเดียวเชียวแหละ โอเคโอ้ยนี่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 มา นี่ไงแตกไปดิโอ้เพื่อนมัน support ดีเหลือเกินโอ้ แล้วเพื่อนกูไปไหน เพื่อนกูตายหมดแล้ว นะครับเบอร์1กับเบอร์4เป็นขี้ไปแล้วนะครับ เบอร์4ตายตั้งนานแล้ว ผมไม่ได้ชุบขึ้นมาแต่เบอร์1เนี่ยผมชุบมาแล้ว โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแม็กโอ้โหนี่เหลือ3แม่เจ้าเกือบตุยนะครับ ขาดอีกแค่ กระสุนครึ่งนัดอะแบบแค่ดินปืนอะกูก็ตายแล้ว <laughs> โอเค ผมเอ้ยนี่เขาชุบกันเขาชุบผมลนหมดแล้ว มาดิครับ ก็มาดินี่มันปาควันด้วยเหรอปาควันเหรอมาดิก็มาดิอยู่ไหนครับ อยู่ไหน โอ้ สายมือต้นไม้มี โอ้แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้ขอเข้าก่อนละกัน โอ้ทำไมผมลำบากขนาดนี้เพื่อนซอยเน่เพื่อ โอ้ยอย่าลืมนะครับ เข้า clan ผมมานะฮะ แล้วก็ชวนผมเล่นนะฮะผมไม่อยากสุ่มตี้หาอะไรแบบนี้อีกแล้ว <laughs> ขอให้อย่างน้อยเล่นกับคนใน clan ก็ยังดีนะ ใครไม่เปิดไมค์ไม่ต้องนะ ขอเปิดไมค์นะ จะได้คุยกันได้ โอ้ จะร้องไห้ โอเค เพื่อน ยังไงครับ spotter โอ้โห3ตัวเลยนะ เพื่อนเพื่อนมันไม่ติดก็ถอยดี ทั้งหมด15 kill 1,993 damage โอ้เสียงกูหายหมดแล้ว โอ้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมขออภัยในคำพูดคำจาที่ไม่ดีด้วยนะครับคำหยาบอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพื่ออรรถรสในการทำคลิป ผมไม่ได้เครียดอะไรมากมายนะ อย่าลืมนะครับกดการเข้า clan นะครับ บอกไปแล้วนะครับ ใครอยากเข้า clan ก็ลองขอเข้ามาได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับผมบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ